สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง HORAWEALTH นะครับ HORAWEALTH คลิปนี้มาพบกันกับ ดวงชาวลัคนาราศีกุมภ์ ราศีที่เป็นเจ้าภาพรับดาวราหูย้ายครั้งใหญ่ในรอบ 18 ปีนะครับผมพูดง่ายๆราหูจะย้ายเข้าสู่ราศีกุมภ์ เป็นเกษตราธิบดีจันทร์ที่ 5 พฤษภาคมนี้ชาวราศีกุมภ์พูดง่ายๆตัวกูเองเลยเนี่ยที่โดนราหูทับเลยเนี่ยจะส่งผลอย่างไรนะครับผมเดี๋ยวมาติดตามรับชมกันนะครับเรียกว่าเป็นราศีที่ตื่นเต้นอันดับหนึ่งใน12ราศีเลยหลังราหูย้ายนะครับผมเจ้าภาพหลักเลยนะครับผมอย่างเป็นทางการ ก่อนอื่นเลยนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง HORAWEALTH ด้วยนะครับใครกดไลค์ขอให้รวยใครกดแชร์ขอให้เฮงใครกดติดตามขอให้สมหวังทุกประการและใครกด Super Thanks หัวใจข้างล่างนี้นะครับขอให้ถูกรางวัลที่1 16 พฤษภาคมนี้และขอให้คำทำนายดีๆที่ผม จะพูดต่อไปนี้เป็นจริงทุกประการสำหรับคนกด Super Thanks นะครับผม Super Thanks นะครับโอเค นะครับผม และยิ่งใครกดสนับสนุนตะกร้าด้านล่างนะครับที่เป็นหนังสือนะครับผมหนังสือชื่อว่าคนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดเขาไหว้เจ้ากันที่ไหนนะครับผม เล่มนี้เขียนโดยคุณหนุ่มคงกระพันเนาะท่านไหนๆจะซื้ออยู่แล้วก็อุดหนุนช่องผมได้นะครับคลิกตะกร้าด้านล่างนี้เลยนะครับผมก็ใครอุดหนุนนะครับ สนับสนุน support ทางช่องนะครับก็ขอให้รวยรวยรวยแล้วก็ถูกรางวัลที่1ทุกงวด18เดือนติดกันเลยหลังราหูย้ายแน่ นะครับผม โอเค ราศีกุมภ์จะเป็นยังไงหลังราหูย้ายนะครับผม ก่อนอื่นที่จะเข้าเรื่องนะครับคลิปนี้นะครับสนับสนุนรายการโดยนะครับไพ่มหัศจรรย์นะครับเป็นไพ่สายมูที่เมามันมากหน้าไพ่จะเป็นรูปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และองค์เทพต่างๆรวมถึงวิธีการทำบุญ เช่นอะไรบ้างอย่างเงี้ย คาถาเรียกเงินเรียกทรัพย์อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย หลวงพ่อทันใจอย่างเงี้ย ใช่ไหมแล้วมีอะไรอีก วัดพันนอนอย่างเงี้ยนะครับผม รูปไพ่ก็จะสวยจิตอาสา ปู่เจ้าสมิงพรายนะครับผม ต่างๆนานาย่านาค ปล่อยสัตว์น้ำอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับผมก็เป็นไพ่ที่เอาไว้ใช้ถามได้ว่าเช่นเดือนพฤษภาคมนี้ฉันจะมูอะไรดีถึงจะถูกรางวัลที่1สมมุตินะ หรือถ้าเจอจะให้ดวงการเงินดีขึ้นกว่าเดิมชาวลัคนาราศีกุมภ์ ควรจะไหว้ขอพรที่ไหนจึงจะทำให้มีโชคลาภทางการเงินก้อนใหญ่เข้ามาตั้งจิตแล้วก็หยิบหนึ่งใบนะครับผมปุ๊บ โอ้ถอนคำสาบานสมมุติถ้าเกิดเคยติดสินบนหรืออะไรก็ควรจะไปถอนก่อนนะครับผม อย่างเงี้ยก็คือสามารถ ก็คือตอบคำถามเรื่องสายมูเนี่ยเนี่ยวัดพระศรีรัตนศาสดารามวัดพระแก้วเนี่ยไปขอพรได้นะก็ เจ้าสมิงพรายนะครับผม อย่างเงี้ย ปู่ชีวกักโกมารทัตนะ ก็คือสามารถตอบคำถามเกี่ยวกับองค์เทพที่เราควรจะไปไหว้ในช่วงนี้ หรือพื้นดวงเราองค์ที่เป็นหลักองค์ประจำตัวคือองค์ไหน หรือถามว่า สมมุติติดปัญหาด่วนขึ้นมาไปสัมภาษณ์งานอยากให้ผ่าน ต้องบูชาเทพองค์ไหนสำหรับดวงเราและสำหรับช่วงเดือนนี้ด้วยนะเพราะแต่ละเดือนเขาเรียกว่าดาวโคจรเทวดาเสวยอายุไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ สมมติชาวลัคนาราศีกุมในเดือนพฤษภาคมนี้ควรจะบูชาเทพองค์ไหนจึงจะเสริมโชคลาภด้านการเงินอย่างเงี้ยก็ขึ้นมาปุ๊บ นี่พระอรหันต์จี้กงอย่างเงี้ยโอ้โห อะไรอย่างเงี้ยก็คือมีทั้งเทพจีนนะครับเทพจีนเทพไทยเทพฮินดูนะครับผมแล้วก็มีวิธีการทำบุญ ก็คือจะมีแบ่งเป็นหมวดเทพจีนเทพฮินดูเทพไทย แล้วก็มีวิธีการทำบุญแล้วก็มีบทสวดมนต์รวมเป็น100ใบนะครับผมแล้วก็ในนี้มีสแกน QR code e-book ด้วยนะครับอธิบายความหมายขององค์เทพและสถานที่สำคัญต่างๆนะครับแล้วก็มีวัดหลักๆหลายวัดมากเลยนะวัดในกรุงเทพมีวัดพระนอน นะครับผม มีวัดพระนอนมีวัดเยอะ มีวัดภูเขาทองก็มีที่ผมดูนะเห็นไหมมีเทพอินดูไหมพระแม่ลักษมีอย่างเงี้ย นะครับผมแล้วก็มีบอกวิธีทำบุญสมมุติว่า ถามว่าฉันควรมูเทพองค์ไหนดีแต่ปรากฏว่าขึ้นทำบุญพระอาพาธอย่างเงี้ยเขาอาจจะหมายถึงว่าอาจจะก็คือไม่ได้ไปต้องไปขอพรเทพองค์ไหนหรอกแต่ให้ทำบุญเรื่องพระอาพาธเพราะเป็นบุญแรงอะไรอย่างเงี้ยในช่วงนี้ แก้ดาวเสาร์อะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่นะครับผม ก็คือก็จะมีเทพหลายอย่างมีวิธีการทำบุญหลายอย่างบอกนะครับผมเนี่ยมีท้าวเวสสุวรรณและหน้าไพ่สวยมากรูปสวยเป็น เนื้อเหมือนเป็นกำมะหยี่นิดๆนะครับผมรูปภาพก็คือจะค่อนข้างสวยพอสมควรเลย นะครับผม มีหลายอย่างเลย อย่างผมเคยถามเกี่ยวกับการมีบ้านมีอสังหาของตัวเองเนี่ยก็จะได้ให้สร้างพระพุทธรูปเนี่ยเยอะมากเพราะสร้างวิหารทานไงพอสร้างวิหารทานก็จะเกิดเรื่องเกี่ยวกับอสังหาบ้านอะไรอย่างนี้ได้นะครับผม ก็คือจะมีแบบหลายแบบเลยนะครับผมยังไงถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้ Line ID NIC 3636 ที่ขึ้นไว้นี้เลยนะครับชาวลัคนาราศีกุมภ์ 5 สิ่งสำคัญที่คุณจะได้รับหลังราหูย้ายเข้าทับลัคนาคุณ และได้ตำแหน่งเป็นองค์เกณฑ์ด้วยดาวอะไรก็ตามแต่ที่มาทับลัคที่เป็นราศีรูปคนนะก็มีราศีตุลราศีกุมภ์ นะครับผมราศีธนูอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าราศีลูกคนแล้วก็ราศีกันอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าณระราศีนะครับดาวอะไรก็ตามที่ทับลัคนาจะได้เป็นองค์เกณฑ์ ก็คือเข้ามาเพื่อช่วยเหลือคุณโดยเฉพาะนะครับขนาดเป็นดาวที่มีหน้าที่อลิมรณะวินาศหน้าที่ในด้านลบยังส่งผลดีเลย และนี่ราหูเป็นก็เรียกว่าเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีกุมโดยตรง และด้วยคุณสมบัติของดาวก็คือโอ้โหตรงข้ามกับดาวเสาร์ที่ทับลักษณ์ที่ผ่านมาเยอะ ก็คือ5สิ่งสำคัญที่คุณจะได้ก็คือข้อที่1จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในทุกอย่างทุกเรื่องในชีวิต เช่นอะไร เปลี่ยนสภาพร่างกายเปลี่ยนหนังหน้าเปลี่ยนบ้านเปลี่ยนที่อยู่เปลี่ยนงาน โอ้โหเปลี่ยนผัวมีเกณฑ์เปลี่ยนหลายอย่างนะครับบุคลิกภาพก็เปลี่ยนจากที่ดาวเสาร์ทับก็คือหงอยเหงาเศร้าแต่งตัวเป็นตะแปะ คือแต่งตัวปอนๆใส่เสื้อยืดกางเกงขาดขาดไม่อยากจะลุกออกไปไหนทำตัวเป็นผู้ป่วยติดเตียงอะไรอย่างเงี้ยมันสภาพดาวเสาร์ไงแต่พอราหูเข้าดิไม่ได้กูต้องหวือหวากูต้องคึกครื้น กูต้องทำผมสองสีข้างซ้ายสีแดงข้างขวาสีเขียวอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันจะเกิดการสภาวะเกิดการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างที่รุนแรงนะครับร่างกายก็เปลี่ยนหนังหน้าก็เปลี่ยนอยู่ๆเซ็กแอปเพียวรุนแรงขึ้นอย่างเงี้ย แล้วก็เลือดลมในร่างกายชีพปราณเปลี่ยนหมดมันจะเกิดสภาวะอะไรกระฉับกระเฉงกระปี้กระเป๋ากระชุ่มกระชวยกระตือรือร้นผิดปกติสไตล์ราหูไงแล้วมันจะอยู่กับที่ไม่ได้แบบเดิมแล้วที่ผ่านมาติดเตียงสไตล์ดาวเสาร์ตอนนี้กูต้องเที่ยวกูต้องตะและตะแต่กูต้องแลดไปนู่นไปนี่แล้วก็มีเหตุให้ไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ย มันจะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างทุกอย่างจะต้องไม่เหมือนเดิมนะครับผมชีวิตมันจะต้องมีความเมามันตื่นเต้นมากขึ้นสนุกสนานมากขึ้นคึกครื้นมากขึ้น คือชีวิตจะกลายเป็น entertainment complex เลย ก็คือว่าไม่ต้องรอรัฐบาลสร้างแล้วกูเป็นเองเลย entertainment complex คือเต็มศูนย์รวมความบันเทิงอยู่กับตัวกูเองเลยราศีกุม เต็มไปด้วยการท่องเที่ยวสีสันความแปลกใหม่ อะไรอะไรก็ว่าไป อันนี้ข้อที่1นะครับข้อที่2นะครับมีเกณฑ์ได้โชคลาภก้อนใหญ่จากเกณฑ์8778ก็คือว่าในช่วงวันที่5ถึง19พฤษภาเนี่ย ก็คือมันจะเป็นช่วงที่ดาวเสาร์กับราหูอยู่ด้วยกันเป็นคู่มิตรใหญ่ที่นานๆเขาจะมาเจอกันทีเคยเจอครั้งหนึ่งในราศีตุลตอนปี56ช่วงนั้นรู้สึกดวงหลายดวงชะตาจะรวยผิดปกติทำยังกับเหมือนปั๊มเงินเองหลังบ้านผมเจอเพื่อนผมหลายคนคือเราก็ไม่ได้ไปถามว่าเขาลัคนาราศีอะไรแต่ดวงเมืองโดยภาพรวมมันเป็นอย่างนั้นไง เศรษฐกิจคึกคักอะไรอย่างเงี้ยนะ ตอนนั้นเสาร์ก็เป็นมหาอุดราหูเป็นราชาโชคด้วยตอนปี56แต่ตอนเนี้ยมาเจอกันในราศีธาตุลมอีกแล้วคือราศีกุมนะครับมันจะมี2ช่วง5ถึง19พฤษภาช่วงหนึ่งแล้วก็หลังจาก23สิงหา เลยไปยาวๆเลยยันกุมภา69เลยมันจะเป็นช่วงที่เสาร์กับราหูอยู่ด้วยกันดังนั้นช่วงเนี้ยมีเกณฑ์ได้โชคลาภก้อนใหญ่ นะครับจากอะไรถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1ก็ได้รางวัลที่2ก็ได้หรือซื้อหวยลาวซื้อหวยต่างประเทศถูกแจ็คพอตแบบต่างประเทศลอตโต้ก็ได้แล้วแต่ดวงนะครับ หรือบางคนทองที่เก็บเอาไว้นานมีเกณฑ์ขายได้ทั้งหมดแล้วได้ทองขึ้นเอาขึ้นเอาเคยซื้อมาแม่งบาทละ 5,000 ตอนนี้ขายต่อบาทละ 50,000 เนี่ยสมมติอ่ะ แล้วเก็บเอาไว้แม่ง10กว่าบาทเนี่ยเป็นไงอย่างเงี้ยมันจะมีเกณฑ์อะไรอย่างนี้นะครับหรือมีเกณฑ์มีคนยกที่ดินให้ ยกบ้านให้ร้านค้าให้เซ้งร้านให้ทั้งร้านเลยอพาร์ตเมนต์เอาไปเลยทั้งตึกเนี่ยโห เจ้าคุณปู่โคตรพ่อโคตรแม่หรือคุณป้ายกให้ยกหอให้เลยทั้งตึกอพาร์ตเมนต์ให้เลยเอาไปปล่อยเช่าก็ได้หรือบางเอาไปขายก็ได้เนี่ยแล้วราคาตอนสมัยโคตรพ่อโคตรแม่ซื้อ กับสมัยนี้ ที่มันมีรถไฟฟ้าผ่านแม่งหลากสีเนี่ยราคามันต่างกันฟ้ากับเหวนึกออกปะพอขายออกไปเป็นไงเนี่ยมันก็จะราศีกุมก็จะมีเกณฑ์ได้อะไรแบบเนี้ย นะครับผมได้ทรัพย์สมบัติอสังหาถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ได้โชคลาภจากความเสน่หา หรือบางคนทำธุรกิจก็มีเกณฑ์ได้ลูกค้ารายใหญ่ แบบเหมาทั้งล็อต แหมบาง แหมกุมขายเสื้อผ้า ขายสร้อยทองเครื่องประดับพระเครื่องขายอะไรมีเกณฑ์ซื้อมาขายไปทีละชิ้นเล็กชิ้นน้อยแบบมีแต่เงินหมุนไม่มีเงินก้อนสักทีปรากฏว่าเจออะไรลูกค้ารายใหญ่สั่งไปส่งออกไปขายที่จีนเขาบอกเขาจะไปขายต่อ ลดให้เขาหน่อยได้ไหม 10% แต่เขาเหมาไม่ทั้งโรงงานคุณเลยเงี้ยสมมุติอย่างเงี้ย ได้มาทีแบบตั้งตัวได้เลย อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับผม ข้อที่3มีเกณฑ์เที่ยวแหลก ราหูเข้าเราจะไม่อยู่เฉยๆเหมือนตอนเสาทับละ เดี๋ยวกับเพื่อนฝูงชวนไปนู่นไปนี่ไปต่างประเทศบ้างแล้วโดยเฉพาะต่างประเทศที่เป็นโซนราหูนะโซนราหูเขาจะบอกพิกัดไว้เลยนะญี่ปุ่น จีนฮ่องกงมาเก๊า ไต้หวันเกาหลีใต้พวกเนี้ยโซนอย่างเงี้ยเซินเจิ้นจูไห่อะไรก็มีเกณฑ์เที่ยวจีนเที่ยวญี่ปุ่นช้อปปิ้งอะไรต่างๆนานาเนี่ย หรือบางคนไม่มีเงินไปก็มีคนออกเงินให้ มีคนออกเงินให้ได้ไปอย่างเงี้ย มีคนเลี้ยงมีคนปนเปื้อซื้อตั๋วให้หรือขายประกันขายตรงหรือเป็นเซลล์ขายอะไรต่างๆแล้วได้โบนัสทำยอดถึงไปฟรีอย่างเงี้ย คือพูดง่ายๆมีเงินให้ผลาญ ได้เที่ยว บางคนบอกกูไม่มีเงินและไม่มีเวลาจะไปต่างประเทศจริงๆเป็นยังไงครับโดเรมอนมาหาถึงไอคอนสยามโอ้โหอยากไปดิสนีย์แลนด์มานานไม่ได้ไปนี่มาเลยนี่มาจ่อถึงกรุงเทพเลยอย่างเงี้ยก็คือกูจะให้มึงได้เที่ยว อย่างเงี้ยนะอันนี้คือสิ่งที่ราศีกุมจะได้นะข้อที่4นะครับมีเกณฑ์เรื่องที่อยู่อาศัยใหม่ด้วยนะครับใครที่ไม่เคยมีบ้านเป็นของตัวเองชีวิตที่ผ่านมาเป็นสัมภเวสีเล่ร่อน เพราะ7887ภาษาโหราศาสตร์เขาเรียกว่าเป็นเจ้าเรือนเงาภพพันธุ ถ้าใครมีในดวงไม่ว่าจะอยู่ภพไหนก็ตามถ้าไม่ใช่ภพเสียนะยังไงมีเกณฑ์มีบ้านเป็นของตัวเอง แต่ตอนนี้มันเป็นสภาวะจรไงก็มีเกณฑ์ได้บ้านได้ที่อยู่นะครับผม ข้อที่5สิ่งที่ราศีกุมจะได้ก็คือมีเกณฑ์เพื่อนเพียบยิ่งกว่าแมงสาบประเทศไทยนี่อยู่จู่เพื่อนฝูงที่เคยหายหน้าหายตาไปนานที่ผ่านมานึกว่าล้มหายตายหากันหมดแล้วติดต่อไม่ได้ เดี๋ยวก็บอกพี่สาวป่วยต้องดูแลพี่ดูแลน้องหรือขุ่นเคืองเราเรื่องอะไรไม่รู้บล็อกเราไปหรือมันไม่บล็อกหรอกแต่มันหายไปเลยมัน นึกว่ามันหายไปจากโลกแล้วนึกออกว่าโซเชียลมันก็ไม่เล่น Facebook มันก็ไม่อัพติดต่ออะไรก็ไม่ได้อยู่ๆมันก็โผล่กลับมาราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ราวกับมันเพิ่งหายไปเมื่อวาน แล้วก็ทักมาว่าไปเชียงใหม่กันไหม เขามีงานไอ้นี่นะใส่ เขามีงานถวายขันโตกขันดอกปีใหม่เมือง วัดเจดีย์หลวงที่เขามีถวายขันโตกใช่ไหมเดือนพฤษภาของทุกปีหรือชวนไปทำบุญวันวิสาขาไปอีสานไหมไปไหว้พระธาตุพนมไหมไปทะเลไหมอะไรเงี้ยอยู่ๆชวนโทรมาชวนเหมือนไอ้ที่มันหายไป2ปีไม่มีอะไรเกิดขึ้นนึกออกปะเนี่ยก็จะมีเกณฑ์อย่างนี้นี่เพื่อนเก่านะยังไม่นับเพื่อนใหม่ที่จะต้องเจออีกนะ เจอเพราะมึงสัมมนาแม่งหลายอย่างเหลือเกินไงคือราหูเข้าสารพัดงานที่เขาชวนมึงมาทำ ไปฟังเกี่ยวกับการเทรดหุ้น Forex คริปโตเคอเรนซีบิตคอยขายตรงขายประกันมันดูเหมือนอะไรต่อมีอะไรมันไม่เคยเจอไปหมด นึกออกปะแล้วก็ ไปสัมมนาหนึ่งก็เจอเพื่อนกลุ่มหนึ่งแม่ง แล้วก็เชิญเข้าไลน์กลุ่มจนมือถือกูจะแฮงอยู่แล้วแม่งไลน์กลุ่มเพียบเลยโอ้ยพันกว่าข้อความนึกออกปะเนี่ยอันนี้ก็คือสิ่งที่ราศีกุมจะเจอ5อย่างนี้หลังราหูเข้านะครับผม ก็ล้วนแต่เป็นเรื่องดีๆที่ทำให้ชีวิตมีสีสันทั้งนั้นก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปดาวพฤหัสย้าย13พฤษภาส่งผลกับราศีกุมอย่างไรซึ่งก็ส่งผลดีอีกนะครับเพราะย้ายเข้าเรือนที่ดีมากนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามรับชมกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปดาวพฤหัสย้ายนะครับสวัสดีครับ